เฮ้ยปอนขอบุหรี่ตัวดิ
โอ้หัดซื้อหน่อยดิป๋าพกแต่ปากกระปอดมาอย่างเดียวเลย
เฮ้ยนมนมขอบุหรี่ตัวดิ
อ๋อผมไม่ดูดบุหรี่ครับพี่
อ๋อ
เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับนี่ลุงเอ๋เปล่า
เอ้ารู้จักด้วยเหรอ
จำผมได้ไหมผมผมเดียครับ เดียลูกพ่อโหน่ง
อ๋อ ลูกพนงเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มหล่อเลยเนี่ย
ครับผม ครับผม
ว่าแต่โหน่งไหนนะ
โหน่งท่าท่าช่าไงครับ
อ๋อโหน่งชาชา
ใช่ผมเคยเห็นป๋าตอนเด็กๆอะโหสาวตึมเลย
อืม
ผมจำได้
พ่อเราก็ใช่ย่อยหลังเวทีนี่นัวเนียนมาเลยจะไปไหนนะ
อ๋อเอาเหรียญกองพังเชียงรายมาปล่อยครับ
เฮ้ยได้มาจากไหนอะ
ได้มาจากลุงหม่ำครับ
อ๋อได้จากลุงหม่ำเอ้ย
ครับผม
ลุงหม่ำยังไม่เลิกไปเชียงรายเหรอ
เฮ้ยผมไม่รู้เด็กครับ
เอาเท่าไหร่
อืมนัดพี่แจ็คไว้อะครับพี่แจ็คว่าให้หกหมื่นครับองค์นี้
เฮ้ยลุงแจ๊คกลับไปแล้วเนี่ยเพิ่งเดินมาส่งเนี่ยเพิ่งขึ้นรถไปเมื่อกี้
อ้าวเมื่อกี้ยังคุยกับผมอยู่เลยว่าบอกเดี๋ยวไปเจอที่ร้านครับ
อืม ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกลับไปแล้ว
อ้าว
เอางี้
เอาไง
เดี๋ยว ป๋าช่วยซื้อแล้วกันไหนๆก็เป็นลูกเป็นหลานแล้วอย่างพ่อเองกับป๋าเนี่ยก็เป็นแบบ ไปเที่ยวกันบ่อย
อ๋อ อาป๋าลองดูก่อนทั้งนั้นนะครับ
สี่หมื่นแล้วกันเดีย
โอ้โหองค์นี้พี่แจ็คบอกว่าจะให้หกหมื่นแล้วนะครับที่นัดไว้
โอ้คุณแจ็คก็พูดไปเรื่อยเนี่ยสี่หมื่นนี่ก็ราคาเต็มแล้ว
ขอสักสี่หมื่นห้าได้ไหมครับทั้งนั้น
อืม สี่หมื่นห้าเหรอ
ครับผม
ไม่เป็นไรเงินสี่ห้าพันอ่ะสำหรับลูกหลานอ่ะให้ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวป๋าไว้ให้ว่าแต่พ่อสบายดีไหม
สวัสดีครับ
นี่พระเดียสมเด็จไม่ใช่เหรอพี่
ก็ใช่ไงเมื่อกี้จะเลี้ยวเข้าร้านอื่นดีนะผมคว้าไว้ทัน
เอาแล้วเดียเขาไปไหนอ่ะ
กลับไปแล้ว
เอาแล้วพระมาอยู่พี่อะ
ก็ผมสำรองจ่ายไปก่อนไงคุณแจ็คให้เขาไว้หกหมื่นไหมเหรอ
ใช่ใช่
ผมขอสองพันแล้วกันค่ากาแฟ
อ๋อหกหมื่นสองเหรอ
อืม
ได้ได้เดี๋ยวผมโอนให้
ครับ
แล้วเดียเขาไปไหนอ่ะ
เห็นบอกจะไปเชียงรายมั้ง
โอเคพี่